ก็จะพูดถามพยัญชนะไทยมีกี่ตัว
เอา กูเองกับนรากรไปโอมอีกแล้ว
26 44
ตัวก็
44
ที่โตพ่อไม่เทียนบาน
ไปบอกมันตัดออก
อันนี้ยัง
นี่คอนี่
ไม่ยัง
รวมสัตว์
อัน
รวมสระบอก
รายการไหมค่ะ อธิบายพื้นพ่อน่ะ
รวมสระมันตะแม่มึงใส่เอากูสีสะกดถึงมึงออกเสียง
ก็ได้บอกให้เขาตัดออกมันนั่น บ่ปานใด
จ้า
ต่ออา
อันใดบ่ได้เก่า
เดี๋ยวบอกมันทุกดูตารางหน่อย ไว้แต่ดอกหลานข่อยเก่งก็ไม่เจ้า
มีเทน
ฮะ
ต่ออายัง
นั่นเฮ้ย
กันคนบ่หัวยาบาลเด้อมื้อนี้เด้อ
จะไม่เปลือกไม่ยัง
เนี่ยก็
กันคนบ่หัวยาบาล
บอก
เอาไปก่อนสัน
น้องว่าจะไม่ยังเขา
เขาต้องให้บ้านเขาต้องวานแต่บ้านคนร่วมมือเด้
ต่อ อา
หมา
ที่ห่ามึงเลยผัวกูนี่แม่
อ๋อ
ต่ออา
คอนวอย
โอ้ย ก่อนไหวพระตะแม่มึงใส่ไปตะกินเนี่ยใครจะ60 ปีขึ้น
ผสมเจ้าได้ล่ะ
พ่อเปีย
ต่ออาปะ
พ่อเปียสวัสดีเจ๊ปังปอนปนินสดค่ะ
ว่า
เอาวิซ่าคณิตคิดเร็ว
พ่อเปียว่านั่นว่าให้เว้าย่อฟังบ่รู้เรื่องแล้วว่า
จังมวน หลานข่อยเก่งเลยจะเทียน
บอกธรรมดา
ป้าต้องเก่งปานน้องหา
ก็หัวอยู่ได้ล่ะได้อยู่
เทียนงูถูมันกองวิ่งนี่แหละ
ก็เลยว่าเออเอาจัดไปก็เลยว่า
การพนันก็หรอ
2 บวก 2
4
พ่อ
5 บวก 5
พ่อแล้วมาถ่ายจอบออกตลก
5 บวก 3ตอบเร็วๆอันนี้คิดเร็วแล้วคือโดนบ้าง
เอาตอบมาไม่ใช่
ตอบ
บัว
เอา
เดี๋ยวมัน
ให้ไป
ตอบ
<laughs>
เอาไปยังกันมาตอบมัน
ตรงง่ายๆก็ว่าถามอุ้ย
ถ้าเบิ่งตลกก่อน
เอามันยากมองไหน5 บวก 3เนี่ย
นี่มึงคือกันป่ะ
โอ้ยยกมือขึ้นกูที่บอก
ยกยกยก
โอ้ยเอามาไปซื้อนายแหม เอาไปซื้อนา เอาไปซื้อนา
พ่อกูรันปวดกว่านึง
ให้ไป
ใช่แล้วไปกินโปรตีนแล้ว
ให้แล้วก็มาตอบ
ไป ฮะ
มีนิ้วอยู่10 นิ้วหักออก2 นิ้วเยอะเท่าไหร่
2
อันนี้3อันนี้5ก็หามาได้ใจ5 บวก 3เป็นเท่าไหร่
3
แม่พี่อันนี้3อันนี้5บวกกันเป็นเท่าไหร่5 บวก 3 เออ
30 โอ้
เป็นคู่เขาหรอก
ย ต้องไม่ใช่ที่ว่าตัวไหนจ้ะ8
ที่หางไปยัง มึงห้องให้ยัง
อะไรค่ะ
ห้องให้ยังวะ
ห้องยังห้องว่าหลานบวกเลขก็ถือ
โอ้ยหางมึงวันไฟดูดที่สนอง
โอ้ยจะมาเรียนออกมาอย่างเนาะ
อันเมื่อกี้เขาไปเอิ้นหาก็ออกมา
เพื่อนกูได้สูบนเงียวกูหยอดดิ
ว่ามันไปทายหนังแล้ว
ไปอยู่ใส่
เบียร์
แต่ว่ากดดันกระดูกน้องนี่ล่ะ
เบียร์
ไปไม่ไง
ไล่ให้หน่อย
เฮ้ยไปอาบน้ำแต่งตัวที่เขามาสารคามนี่ล่ะ
เอาไปยัง
เดี๋ยวคุณบวช พอลุงเขาสิบวชหลานเขาโทรมาหากูว่าไอ้เมียจะไม่จะเข้าที่อยากไปรถไปกูสร้างที่ลูกไผ่ที่ปอกแต่ว่าถือกับกู
อ๋อไม่ไงเจ้าสิไปเจ้าหวีผมก่อน
อีแม่มันไหนแนวขัดถ่วงตัวอีห่ามึงเอ้ย
ดี กูสิไปห่อย่างเต็มที่เลยมาสั่นสอนไหม
ไปแจ้งเอาของ
คันซื้อความกูตั้งแต่แรกมันบริยากปะนี่ดิเฮ็ดหาพ่อหาแม่เนี่ยก็กระดอกกระเดียกูบอกว่าจะเฮ็ดไงจะเฮ็ดไง มันจัดใจเนี่ยมันยากจากความก็จัดงานไงน่ะนะจัดได้น้อยจัดเอาแต่ไทยเงี้ยเท่านี่ตัว
อย่าแม่ก้อย
แจกหาพ่อหาแม่แจกทีละ700 800ใบแจกกันกินไปอิ่มเมื่อบ้านเว้าพื้นกูพ่อผมตะซุ่มมากน่ะนะโดยเฉพาะลูกแม่มึงเนี่ยจะเซิร์ชมันไม่จักเจียมาฮอดแล้วมาสั่งเรียกสั่งงานนี่หยังเว้าพื้นคนอยู่นี่เขาไปอยู่ในครัวเตรียมตัวถาหอพ่อหาพ่อหาแม่ไม่หยังกูพี่แม่เจ้าภาพแม่ว่าเกรงใจกูจักเม็ดแม่กูบอกว่าต้องไปเซิร์ชไผ่มึงแดนไปเซิร์ชกับฮอดบ้านฮอดช่องนักหนาถือตาสัตว์ไว้แล้วนี่ฮะนะคันว่าเป็นผัวกูก็ถิงสารเสริญเงินง้อมึงปณีบ่ว่าผมได้กระเถียงแม่มึงใช่
แม่ครับ ครับครับ อย่าพาพูด พวก เยี่ยหมอที่ฉีดขามึงเอ้ย ว้าวแวะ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 ให้เกียรติผัวนะแม่เชิดกูก็เชิดแต่แม่กูตัว มันนักหัวแม่มึงกี่ กูว่าท่านขยี้ปอบนี่แม่ ซื้อให้กูใส่แน่ข้องนี่บ่แม่นขาดได้เอ็มลอยแจก
โอ้เสียนมือใส่นี่เอ็มร้อยแจกตี
แม่น
บู๊ยมือส่งจากป่ามันก็ได้เสียนง่ายแท้
400ฝาหมดแล้ว
ป่า
อย่าเด้อ
ไปไหน
มึงอย่าเรียกกระเทยกูขึ้นแล้วกูเสียไปนี่เด้
มันจะส่งใจให้และถอ ก่อนสิไปหนามาหลังก็ไปเปิดน้ำให้หมอลำก็ได้หลวงปู่
กูพ่อมึงกี่กูผัวมึงกี่ปอบ
เอาตีกู ว่ามันพาไปอยู่พุ่นแล้วบอกความนั้นความมีแล้วจัดงานจะมาเถียงกันหาเมียมันหยัง
ผู้ว่าบวช บวชกับบ่บอก ปานนั้นว่าสิบอกพ่อบอกแม่มาขอ จังไหนจังหนีไปบวช เลยบอกคิดพอเมื่อเอาห้าไปสีใส่กล่องเฟียง ทั้งมีแห้งทั้งไข้ อาบน้ำก็บ่ได้แสบ
เสีย มันหมาที่ไหนล่ะมาเฮาอยู่ไหนเนี่ยกูนี่
ร้องไห้ค่ะ
มันไผ่ล่ะ
สวัสดีค่ะปานีโม
ปานีโม่จังไหน
แม่เจ้าภาพด้วยนี่แม่
แม่เจ้าภาพ
แม่พี่เติ้ลเหรอคะ
เออ
แฟนพี่เติ้ลค่ะ
โอ้ลูกไผ่เฮ้าเท่า
ลูกไผ่จะได้มาอัวแถ
ย่าหน้าเหมือนแพมเพิร์สอิ่มเยี่ยวเลยอ่ะ
ว่า
เอาก็ธรรมดาแหละเนาะเจ้าภาพกันบ่โดดเด่นคนสิเบิ้งตี
ย่า
อะไรลูก
บวชก็ไม่ยอมบอก มาปองผมนาคไม่ทันเลย
ไป ผมพงหน้าพ่อเมื่อกี้ กู
พ่อเต้น
พ่อพี่เต้น
ปูเหรอ
เออ
แหหัวทำไมอ่ะ
กูไม่ได้แถกูหลกเอา
ย่า
อะไรลูกโอ้อย่าให้อย่าให้ค่ะใจเย็นๆลูก
ย่า
ตายว่ามึงวะนี่ตายแล้วมือกอง
กูว่าแล้ว
แล้วมาละกูให้หยัง
กูว่าแล้วมันเป็นแต่ไหนแม่
อ๋อง
บอกของตายแล้วบัดนี้
อ๋อง พี่อ๋องหนูขอโทษ หนูไม่คิดว่ามันจะไงขึ้นไปทางนั้น
เฮ็ดหยังกับว่าเบิ้งบ้านเบิ้งเมี่ยงเขา
เอา
เอาเฮ็ดหยังบัดนี้เฮ็ดหยัง
เก็บขยะเก็บ
อย่าไปเก็บค่ะลูกมันสกปรกแล้วไม่เอา
เก็บเอาเก็บเอา
อย่าไปเก็บเก็บไปทำไม
เอาไม่เก็บพรุ่งนี้ไปภูเขียวเจ้าที่ไหนเล็ก
เอาซื้อไหมไม่ได้ติภาษาหมอนไว้เดียวหนึ่ง
ย่าก็รู้หัวหน้าเราขี้ถี่จะตาย
จะว่าเด้อออกมาจะนึงนะเด้อ
แล้วว่าขี่ที่ดอกแล้วใจดีขึ้นอย่างนี้ตัว
ใจดีกับใคร
ใจดีกับไผ่บู
ใจดีเวลาออกโทรทัศน์น่ะ แต่ชีวิตจริงล่ะ <laughs> ดีเหมือนกัน ดูล็อกกี้ทำไม
ตั้นแล้ว ป้าเก็บป้าเมียนแล้วเบิ้งแต่งเนี่ยแต่งตัวได้ว่าสมมาเอาบุญจักเมียนแต่งตัวแบบนี้ได้จังไหนนี่ฮะนะ
เอาย่าขามางานบวชก็ต้องชุดสีขาวไงขา
โอ้ ย
ชุดขาวอยู่แต่ว่าผุนทั้งหน้าทั้งหลังผุนพูดเดียวเห็นเหมือนอีโมจุมึงนี่อีโมจุมึงเนี้ย
ย่าจะมองเห็นได้ยังไงคุมเข่าเลยนะ
อย่ามาจะคุ้มเขาเถอะแม่ข้านาวัดก็เลี้ยวเห็นอีโมจุมึงเนี่ยอีโมจุมึงเนี่ย
ย่าอย่าจับบ่อยสิ
ทำไม
แข็งมากูไม่เลือกนะ
เห็นของลูกไผ่ละคิดพ่อหนังสมัยตะกี้
เรื่องอะไรย่า
สวรรค์เบียง แอนตัวนี้
ปู
จับของลูกของเต้าคนมาหลายๆย่านเขาอยากอายได้ไหม
บอกเลยปู
ใช่ ใช่ไหมลูก
ใช่ ย่า
อะไรลูกอะไรใจเย็นๆใจเย็นๆเศร้าหายสักวันมันหยัง
ย่า ปูใบหีหนู
ว่า
แม่มึงตี ความลูกของเต้าคนบักหลายปะนะบอกแต่กูบายก็เขาหาแม่ถึงกูจะรับชูมือกับว่าบาย
กูก็ย่านกันแล้ว
ย่า ปูนิสัยไม่ดีเลย ย่า
โอ้ย
ย่าต้องจัดการให้หนูนะ
จ้าเดี๋ยวย่าจัดการให้
ย่า
ตายแล้วเนี่ย เอา
ย่า
รถแหม
ย่า
รถชนสีขาว ไว้ จังไหนจังเป็นจังสั้นบัด
พักกันนวลกับปลูกดอกตีนเป็ดหลายเนาะ ติ๊บเลยแม่ ฟ้ากินมาแห้งแต่ขนาดหนาหนาวเลยเนี่ย
ย่า ย่าก็บวชเหรอ บวช3 คนเลยเหรอ
บวชผู้เดียว
ผมย่า
ว้า หมดแล้วความลับกู
ย่าเป็นมะเร็งเหรอ หมอนัดทำคีโมวันไหน
โอ้ยบอกแม่ บอกว่าบ่ใช่บ่ใช่ปะนะ
ไม่มีสักเส้นเลยอ่ะ
มึงกับไปยากไกลๆกูเนี่ยมึงกินขี่มาเบาตีปอบมึง
ปากนุ่มเห็นเหรอ
มึงก็ลองดมมึงทำไม
ส้วมเต็ม
ไปนั่งอยี่พุ่น
ไปไม่ไงเจ้าหอไป
พ่อแม่มันจะเดี๋ยวมันเอากุญแจล็อกทั้งเนี่ยปันบ้านคำให้เรา
แม่ สวัสดีครับจะมาจะเหือง
มาวัดเดี๋ยวนี้นะลูกล่ะป้าดพระอ้อมกัดหัวมึงซะหน่อยว่าเศร้าเราดู ผมโดนวัดสุดเสียนแต่ลูกไส้คอย
หาตายยัง
ห่วยเบื้องสันหลังมาคืออีปอบนั่นเตะ สวัสดีอีลูกไผ่ปากประแดก
กองมันอะไรเงี้ยปากหมา
อีพ่ออีแม่กันเด้อเดี๋ยวมึงเป็นมะเร็งเปี้ยกันสิตายเลยมึงสั่งว่าตายเลยมึงสั่งว่าตายเนาะ
เป็นมะเร็งเรื่องอย่างกูที่ตายแต่มึงเป็นเบาหวานมึงยังบ่ตาย
เป็นเบาหวานกูยังสิตายชั่วโมงนี้หมอเศร้ากูกินยาเด้อ
ว้าเอียงมาดีแต่บอกพี่น้องไทยกันนวลแน่
กูสีดเอา
ตายก่อนกูได้ไหมเนาะ
บอกกับยามีแต่กูกับมึงอีปอบมึงเอ้ยบอกว่าแสบแม่มึงก็ดอกกระเดีย
ที่ว่าแล้วมึงก็แทบแต่กูไม่ได้หักกูไม่ได้สนองมึงเป็นอะไรตัน